แล้วก็สวัสดีป.5 นะครับทั้ง8คนนะครับตอนนี้มีไฟซอนนะครับ สัญญามันทุสาประพังกรนะครับ วีโวทุกคนเปิดกล้องนะครับวีโวนี่เมื่อกี้ใครแวบๆมีมูฮัสซินนะครับ ลาพินี อาริสา นิชานันนะครับนิชานันไม่ชวน เพื่อนมาเรียนด้วย เปิดกล้องเปิดกล้องอาริสาเปิดกล้องด้วยครับ เปิดกล้องแล้วมองกล้องนะครับจะถ่ายรูปบันทึกแล้ว พร้อมนะครับ จะถ่ายรูปแล้วครับ1 2เดี๋ยวรอเพื่อน1 2 3เฮ้ยไปไหนมันชุสา1 2 3ปังกรมีครึ่งหน้านะครับ โอเค8คนนะครับ ส่งรูปไปก่อน สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเรื่องของวัฏจักรน้ำนะครับ คำว่าวัฏจักรหมายความว่าไงนะคำว่าวัฏจักร หมายความว่าอย่างไร วัฏจักรน้ำชั่วโมงที่หนึ่งวัฏจักรน้ำเราจะเรียน2ชั่วโมงนะครับชั่วโมงนี้นะครับ ชั่วโมงที่หนึ่ง คำว่าวัฏจักร คำว่าวัฏจักรหมายความว่ายังไง มันมีความหมายอยู่นะครับวัฏจักรคืออะไร วัฏจักรก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ เป็นแบบรูปคงที่ อย่างเช่น น้ำ โดนความร้อนกลายเป็นไอ ไอ ไปเจอความเย็นควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำ เดี๋ยวเพื่อนก็มี2คนนะครับ นุสรา แล้วก็วีรวุฒิ นุสราอยู่ไหนนะ นุสราวีรวุฒิ เอาออกไปแล้ว วัฏจักรก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปแบบคงที่นะครับอย่างเช่น น้ำเปลี่ยนเป็นไอนะไอไปเจอความเย็นกลายเป็นหยดน้ำหยดน้ำก็กลายมาเป็นน้ำ น้ำรวมความร้อนก็กลายเป็นไออีกนะครับมันเปลี่ยนอย่างมีรูปแบบคงที่นะครับ คำว่าวัฏจักรยังหมายถึงอะไรอีกนะครับ วัฏจักรยังหมายถึงการหมุนเวียนต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด นะ เกิดวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆไม่มีการสิ้นสุดนะครับเราเรียกว่าวัฏจักรฉะนั้นวัฏจักรน้ำก็คือ กระบวนการที่ เป็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำ เกิดขึ้น หมุนเวียนไปเรื่อยๆอย่างไม่สิ้นสุดนะครับอย่างเช่นน้ำกลายไปเป็น ไอน้ำกลายไปเป็นฝน นะกลายไปเป็นหิมะ หิมะตกลงมาละลายกลายเป็นน้ำ ใครเข้ามาแล้วเนี่ย วีรวุฒิ โมฮัมหมัด คนที่10ต่อนะครับ11 คน อ๋อ10 คนเข้ามาทำไม2 อันวีรวุฒิน้ำมีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรหรือไม่นะครับ น้ำมีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรหรือไม่ น้ำมีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรหรือไม่ครับ มีไหมคิดว่ามีไหม
มีครับ
มีนะครับเพราะว่าเราจะพบน้ำนะครับเราจะพบน้ำอยู่ตามที่ต่างๆวนเวียนกันไปนะครับพบในแม่น้ำบ้าง พบเป็นไอน้ำเป็นเมฆเป็นหยดน้ำเป็นฝนลงมานะครับฉะนั้นน้ำจะมีการหมุนเวียนนะครับเป็นวัฏจักร หมุนเวียนไปที่ใดบ้างก็บอกแล้วนะครับอย่างเช่น ไปในแม่น้ำไปในมหาสมุทรนะพบอยู่ใต้ดินพบอยู่ในบ่อน้ำของเรานะครับ พบลอยอยู่ในอากาศนะครับฉะนั้นน้ำเนี่ยมันจะมีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรนะครับ วัฏจักรน้ำเป็นอย่างไร นะวัฏจักรกิจกรรมที่1วัฏจักรน้ำเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับใช้แบบจำลองเพื่ออธิบายลักษณะและการเกิดวัฏจักรน้ำนะวันนี้จะสั้นๆเดี๋ยวนักเรียนก็บันทึกลงใน ตารางของนักเรียนได้เลยนะครับ คมกริตนะครับคมกริตเข้ามาอีกคนนึง เดี๋ยวเพื่อนเข้ามาหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกันอีกครั้งนะ คมกริตเข้ามานะครับ 11 คนแล้วนะครับตอนนี้15อาจจะเป็นเพราะว่าครูเข้าเร็ว เข้าสวนเร็วกว่าเดิมเกือบ10 นาทีนะครับ เราจะใช้แบบจำลองในการอธิบายลักษณะและวัฏจักรน้ำนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาบันทึกกันในใบงานที่1นะครับวัฏจักรน้ำในหน้า50 51จริงๆแล้วมันจะเป็นเกมให้นักเรียนเล่นนะครับแต่นักเรียนไม่สามารถจะเล่นได้นะครับ มันจะต้องเป็นเกมและมีนกหวีดมีการเป่านกหวีดและมีการเคลื่อนที่ ซึ่งนักเรียนอยู่กันคนละบ้านทั้งนั้นเลยนะครับก็จะเล่นไม่ได้ดังนั้นเดี๋ยวครูจะเอาข้อมูลนะครับใส่ไปในตารางนักเรียนก็สามารถบันทึกลงไปในตารางได้เลย ครับตรงนี้ อยู่ในหน้า50 51นะครับเตรียมใบงานไว้นะครับ ใบงานที่1หน้า50หน้า51บันทึกจบเร็ววันนี้ก็เลิกเร็ว วันนี้อันนี้เป็นวิชาสุดท้ายหรือเปล่าครับวันนี้
ครับ สุดท้ายแล้วครับ
วิชาสุดท้ายนะฉะนั้นนักเรียนบันทึกเร็วก็เดี๋ยวเราได้เลิกเร็วเอายินดีต้อนรับนุสินีเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับนุสินี กี่คนแล้วล่ะ12 คนนะครับ12 คน ทีนี้ตารางนะครับตารางเนี้ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อ
9ครับ
9 ข้อนะครับมันจะเป็นแหล่งที่อยู่ของน้ำนะครับเป็นแหล่งที่อยู่ของน้ำจากแหล่งหนึ่งมันจะอาจจะเปลี่ยนไปอยู่อีกแหล่งหนึ่งได้นะครับและเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงมันจะอยู่ยังไงนะครับดูข้อแรกนะครับข้อที่1เดิมเป็นเมฆ บันทึกนะครับบันทึก เดิมเป็นเมฆนะครับเดิมเป็นเมฆนะแหล่งที่อยู่เดิมเป็นเมฆนะครับ หลังจากนั้นหลังจากเป็นเมฆแล้วนะครับมันเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะครับ มันกลายเป็นธารน้ำแข็งนะมันกลายเป็นธารน้ำแข็ง เหตุผลของการเปลี่ยนแหล่งที่อยู่นะครับก็คือมันเกิดไอน้ำแล้วก็เกิดเป็นหิมะ แล้วก็ตกลงสู่ธารน้ำแข็ง ข้อที่1นะครับ จริงๆอันนี้มันได้มาจากการเล่นเกมนะครับแต่เราไม่ได้เล่นนะเราก็เอาผลมาเลย จากเมฆ เดิม อยู่เป็นเมฆนะครับกลายมาเป็นธารน้ำแข็งได้ยังไงได้จากการที่มันเกิดเป็นไอน้ำนะครับเมฆแล้วก็คือไอน้ำนะ แล้วก็เจอความเย็นตกมาเป็นหิมะนะครับตกลงสู่ธารน้ำแข็ง สอง จากธารน้ำแข็งนะครับจากธารน้ำแข็ง นักเรียนจะสังเกตว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสถานที่อยู่ นะน้ำจะเปลี่ยนสถานที่อยู่นะครับจากธารน้ำแข็ง ไปอยู่ใต้ดินกลายไปเป็นน้ำใต้ดินได้ มันเปลี่ยนยังไงนะครับเหตุผลในการเปลี่ยนยังไงนะครับจากธารน้ำแข็งเปลี่ยนไปเป็นน้ำใต้ดินได้นะครับก็คือน้ำแข็งหลอมเหลวนะน้ำแข็งจากของแข็งเนี่ยหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวแล้วก็ซึมลงสู่ดินนะครับซึมลงสู่ดิน มันก็จะกลายเป็นน้ำใต้ดิน จากน้ำใต้ดินนะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ นะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ไปอยู่ทะเลสาบ คำว่าทะเลสาบก็คือทะเลที่ไม่มีพื้นที่ติดออกจาก คือพื้นที่รอบๆของมันเนี่ยมันจะปิดกั้นหมดเลย ปิดกั้นหมดเลยนะครับไม่มีการติดต่อออกไปสู่ทะเลภายนอกนะครับเรียกว่าทะเลสาบ จากน้ำใต้ดินกลายไปเป็นทะเลสาบมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือน้ำซึมลงทะเลสาบนะครับอันนี้ได้ละ3ข้อ จาก9ข้อ เสร็จแล้วบอกนะครับเดี๋ยวจะได้ไปข้อ4 5 6 7 8 9แล้วก็จบของวันนี้
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
ดู บางคนยังไม่เสร็จนะครับ อีปะพังโกนเล่นจะตายนู้นเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
สอนอยู่ อันนี้ก็คือลักษณะที่น้ำนะครับเปลี่ยนที่อยู่นะครับเปลี่ยนที่อยู่ก็คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแหล่งที่อยู่เปลี่ยนวัฏจักรนั่นเองนะครับ เมฆไปเป็นธารน้ำแข็งได้นะครับ จากธารน้ำแข็งก็อาจจะไปอยู่ใต้ดินได้ซึมลงไปไปอยู่ใต้ดิน น้ำใต้ดินซึมลงไปไปรวมกันอยู่ในทะเลกลายเป็นทะเล ครับ เสร็จแล้วนะครับเอาไปข้อ ที่4นะครับข้อที่4 ข้อที่สี่นะครับจากทะเลสาบนะครับ จากทะเลสาบก็อาจจะเปลี่ยนแหล่งที่อยู่นะครับไปอยู่แหล่งใหม่ก็คืออาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้นะอาจจะอยู่ที่เดิม จากทะเลสาบก็อยู่ในทะเลสาบเหมือนเดิม แสดงว่าน้ำยังคงอยู่ ที่เดิมไม่มีการเปลี่ยนสถานที่อาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้นะครับอย่างเช่นน้ำในคลอง ของเราเนี่ย เป็นไอน้ำตกลงมาก็ยังตกลงมาแล้วก็มาอยู่ในคลองเหมือนเดิม ก็แสดงว่ามันไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่ ข้อที่สี่นะครับข้อที่ห้าจากทะเลสาบนะครับอาจจะ ไปอยู่ที่สัตว์ไปอยู่ได้ยังไง จากทะเลสาบไปอยู่ที่สัตว์ไปอยู่ได้ยังไงครับ คนที่13ปรมัตถ์ จากน้ำในทะเลสาบ มันเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ที่สัตว์ไปอยู่ได้ยังไงครับไหนลองตอบครูสิ มันไปอยู่ในตัวสัตว์ได้ไง
สัตว์มากินค่ะ
สัตว์มากินน้ำมาดื่มน้ำนะครับมันก็ไปอยู่ที่สัตว์ได้นะครับ เกิดจากการที่สัตว์ไปดื่มไปกินนะครับ สัตว์ดื่มน้ำในทะเลสาบนะ ทุกคนเปิดกล้องมาหมดเลยนะครับเปิดกล้องไว้ทุกคนเลยนะครับ ระหว่างที่เธอทำไปด้วยนี่ครูจะถ่ายไปด้วยนะครับ13คน ผมกิจเปิดกล้องด้วยนะครับเมื่อกี้มาไม่ทันนะครับเธอ ผมกิจอลิสา นุสราเปิดกล้องด้วย นุสินีเปิดกล้องด้วย ครูจะถ่ายตอนที่เธอบันทึกนี่แหละครับ คมกิจ นุสรา ไม่เปิดครูก็จะถ่ายแบบนี้นะครับมองไปที่กล้องนะครับมองไปที่กล้องนะครับ1 2เปิดแล้ว1 2 3ไม่เชื่อดูนะครับครูก็ถ่ายแบบที่เธอไม่เปิดกล้องนะครับ ส่งให้ดูด้วย13คน ทีนี้น้ำจากสัตว์เนี่ย น้ำจากสัตว์ มันก็อาจจะไปอยู่ที่ดิน ไปอยู่ที่ดินเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ที่ดินแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ สัตว์ขับถ่ายขับสัตว์เนี่ยฉี่ออกมา ถ่ายอุจจาระออกมาผสมน้ำออกมามันก็กลายไปว่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ที่ดินละ หรือสัตว์อาจจะตายนะครับน้ำที่อยู่ในตัวสัตว์ก็ซึมลงไปอยู่ในดินนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ เสร็จแล้วนะครับไปดูข้อที่7ต่อนะครับข้อที่7น้ำที่อยู่ในดินอาจจะเปลี่ยนที่อยู่นะครับอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ไปอยู่ในแม่น้ำ น้ำที่อยู่ในดินเนี่ยอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนไปอยู่ ในแม่น้ำก็คือไหล นะครับไหลไปรวมกันอยู่ในแม่น้ำนะครับน้ำในดินจำนวนมากนะครับ น้ำในดินที่มีเป็นจำนวนมากเนี่ยมันจะไหลไปรวมกันเป็นแม่น้ำนะครับ ลงสู่แม่น้ำ ก็จะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่ของน้ำอีกแล้ว น้ำในแม่น้ำนะครับก็อาจจะเปลี่ยนที่อยู่นะครับไปอยู่บนก้อนเมฆ ไปอยู่บนก้อนเมฆได้ยังไง ทำไมน้ำไปอยู่บนก้อนเมฆได้ไหนช่วยตอบสิ
มันระเหย
มันระเหยขึ้นไป
ค่ะ
มันก็คือโดนความร้อนเองแล้วมันก็ขึ้นไป ได้เยอะแยะเลย ทีนี้มาดูข้อที่9จากก้อนเมฆนะครับก็อาจจะไปอยู่ในมหาสมุทร นะไปอยู่ได้ยังไงอ่ะ อยู่ในก้อนเมฆแล้วมันไปอยู่ในมหาสมุทร มันตกลงไปอยู่ในรูปของอะไรครับ มันไปอยู่ในรูปของอะไรที่มันจะไปอยู่ได้ มันอยู่เดิมมันอยู่ในก้อนเมฆเนี่ย แล้วมันไปอยู่ที่มหาสมุทรเนี่ยมันไปอยู่ได้ไง โม้จังปะพังกรโม้จัง มันอยู่ก้อนเมฆแล้วมันไปอยู่ในมหาสมุทรได้
ฝนตกลงมา
มันไปอยู่ได้ในรูปแบบของฝนตกลงมานะครับ แล้วก็ไหลตกลงไปในมหาสมุทร ในทะเลอย่างเงี้ย ก็ รวมตัวกันตกลงสู่มหาสมุทรก็คือฝนนั่นเอง อันนี้เอาคร่าวๆนะครับ9ข้อ จบแล้วนะวันนี้ มีแค่นี้แหละ ดีใจไหม ดีใจไหมนุชสินี่ จบแล้วนี่วันนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจนะ เมื่อวานอ๋อเมื่อวานเธอไม่ได้เรียนกับครูลืมไป13คน น้ำเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนไปนะครับ ตลอดนะครับ ไม่มีการหยุดไม่มีการหยุดพักไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เราจึงเรียกมันว่าวัฏจักรนะครับวัฏจักรของน้ำนะครับ มีรูปแบบแน่นอนเลยนะครับอย่างเช่นมีการควบแน่นมีการระเหย นะมีการแข็งตัว มีการหลอมเหลว นะมีรูปแบบที่แน่นอนแล้วก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สุด ครับเสร็จแล้วนะครับ สรุปได้ว่าวันนี้นะครับ สรุปกิจกรรมวันนี้นะครับ อนุภาคของน้ำในการมีการหมุนเวียนนะไป อยู่ตามแหล่งที่อยู่ต่างๆนะครับเช่นในสัตว์ ในพืชในพืชก็พืชอาจจะดูดน้ำเข้าไปใช้ในการสังเคราะห์แสง ในสัตว์ในพืช อยู่ที่เมฆ อยู่ที่ธารน้ำแข็งน้ำใต้ดินทะเลสาบมหาสมุทร แม่น้ำแล้วก็อยู่ในดินด้วยนะครับในแม้แต่ในตัวเราเองในตัวมนุษย์เองเนี่ยก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักครับ เราก็จะมีการหมุนเวียนน้ำยังไงบ้างอย่างเช่นเรา ถ่ายปัสสาวะออกมาเราถมน้ำลาย นี่ก็คือสูญเสียน้ำเราได้รับน้ำก็อย่างเช่นเราดื่มน้ำเข้ามา และก็จะมีการหมุนเวียนในตัวเราด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสรุปกิจกรรมในวันนี้วัฏจักรของน้ำ1เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเขียนวัฏจักรของน้ำในชั่วโมงที่2นะพรุ่งนี้ในชั่วโมงที่2เวลา 10:10 น.นะพรุ่งนี้เวลา 10:10 น.เราจะมาพบกันในชั่วโมงที่2นะครับ ของวัฏจักรน้ำมีใครจะถามอะไรไหมครับวันนี้มีแค่นี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีทันทีเลยนะยามาที่สาไปเลยนะ ถ้าไม่มีนะครับก็ขอจบบทเรียนเรื่องวัฏจักรน้ำในวันนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ครู
ไปเล่นน้ำกับคุณครู
คุณเครดิตนะหูต้นทางคนไปกังวลนะครับ ครับสวัสดีครับ นุสราเข้าไปกันหมดแล้วเธอ